สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาแก้ท่อน้ำรั่ว เนี่ย ท่อรั่ว มันไม่รั่วตรงที่เราต่อใหม่นะท่านผู้ชมเนี่ย มันเป็น ท่อที่ซื้อมาเนี่ย มันแตกลายงาท่านผู้ชมเนี่ย พุดพุดพุดออก แบบนี้ก็ปัญหาแบบนี้ก็เจอนะ ท่านผู้ชม จะให้ดูให้ เนี่ยเห็นไหม น้ำมันผุดออกมาตรงเนี้ย มันแตกเป็นเส้นเลยเนี่ยท่อแตกเป็นเส้นเลย มันไม่รั่วตรงที่เราทากาว แต่มันรั่วนอกเขตที่เราทากาวมันเป็นเส้น แปลกมากเลย แปลกมากเลยท่านผู้ชม เห็นไหมเนี่ย พุดพุดออกมาเนี่ย เราต้องเสียเวลามาซ่อมเพราะว่าเราต่อเสร็จแล้วอะ ทีนี้ท่อมันแตกไง ทำให้น้ำมันรั่วเนี่ย มันรั่วไม่แรงนะมันก็หยด นาทีหนึ่งหยดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ดี สำหรับลูกค้า มาดูกันครับว่าจะแก้ไขต่อไปยังไง ตัดใส่ข้อต่อเลย น้ำค้างท่อให้เป็น มันเป็นเส้นยาวเลยท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้คือท่อใหม่เราซื้อมาใหม่นะ ไม่น่าเชื่อว่าท่อจะแตกเป็นเส้นแบบนี้ เนี่ย ยาวเลย ปัญหาที่ไม่เคยเจอมันก็เจอครับแบบนี้เราต้อง ควรระมัดระวัง มาดูกันต่อเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็เนี่ยเศษท่อ ที่รองท่อยาวเนี่ยเศษท่อ อันนี้ก็มีแต่ท่อใหม่ที่เราซื้อมานะ แต่อันนี้ดูดีแล้วมันไม่แตก แปลกมากซื้อท่อมาใหม่ๆมาต่อมันแตกเฉย นี่เราก็ใส่ข้อต่อ นี่ เอาขูดขี้เลื่อยหน่อยของเก่ามันมีขี้เลื่อยอยู่ แต่มันจะไปตันตามหัวก๊อก ทากาวเลย
ปูนไม่ต้องผสมทรายใช่ป่ะ
อันนี้ก็ใส่ข้อต่อเข้าไป ทายาเสร็จแล้วสวมแล้วก็ป้าย ตัดก่อน แล้วก็ทาน้ำยา เป็นการแก้ท่อรั่วนะครับ ง่ายๆ ทำง่ายมากครับสำหรับท่อ PVC มันใช้เวลาไม่นาน ไม่ใช่เป็นแป๊บเหล็ก แป๊บเหล็กก็ต้องใช้เวลานานหน่อย ยาวก็สวมแล้วก็ดันอย่างเดียวเลย แล้วก็ ปล่อยสัก10 นาทีแล้วค่อยเปิดน้ำก็ใช้น้ำได้เหมือนเดิม ก็เสร็จไปอีกงาน ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เปิดแล้วนะ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำครับท่านผู้ชม เนี่ยฟังเสียงน้ำไหลเนี่ยน้ำแรงมาก โอ้โหแรงจริงๆนะจากปั๊มน้ำอ่ะ